คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาปักชำชบาสีม่วงให้ได้จำนวนเยอะๆแบบเร็วๆกันค่ะ จริงๆแล้วสามารถใช้ได้กับชบาทุกสีนะคะ สายพันธุ์ชบา มีวิธีขยายพันธุ์ง่ายๆ โดยการปักชำจะมีวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาเลือกกิ่งก่อนนะคะ กิ่งที่ดีคือกิ่งที่ไม่อ่อนจนเกินไป เพราะว่าถ้ากิ่งที่อ่อนจะทำให้เน่าง่ายค่ะ ส่วนกิ่งที่แก่เกินไปจะทำให้รากเนี่ยงอกออกมายากนะคะ นกก็แนะนำให้เลือกกิ่งที่หนุ่มๆสาวๆนะคะ สีของกิ่งเนี่ยจะออกสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลค่ะ วันนี้นกจะเลือกกิ่งนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดได้เลยค่ะ นกแนะนำให้ตัดแบบเฉียงๆนะคะ จากนั้นริดใบที่อยู่ด้านล่างออกค่ะ กิ่งที่ดีไม่ควรเป็นกิ่งที่มีตุ่มดอกนะคะ จะทำให้รากออกยากค่ะ เพราะว่าเขาจะนำสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงดอกและก็ผลของเขานั่นเองนะคะ แนะนำให้เลือกกิ่งที่เป็นกิ่งใหม่ หรือจำเป็นที่จะต้องเลือกกิ่งที่มีตาดอก ก็ให้ตัดตาดอกออกก่อนนะคะ วันนี้นกเลือกได้ราวๆ4กิ่งค่ะ ขนาดความยาวก็เลือกประมาณ 3-6 นิ้วค่ะ แต่ส่วนตัวนกก็จะเลือกที่ยาวสักนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะริดใบด้านล่างออกให้หมดค่ะ เพื่อที่ลดการคายน้ำของใบนั่นเอง อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ทำตามไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เลือกกิ่งที่ไม่มีตาดอก กิ่งที่หนุ่มๆสาวๆอยู่ ไม่อ่อนหรือว่าไม่แก่จนเกินไป จะทำให้รากงอกง่ายค่ะ วันนี้ก็จะปักชำลงในน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยย้ายลงดินรอให้รากมาก่อนนะคะ ถ้าเราชำลงดินเลยก็ได้เหมือนกัน แต่วันนี้นกจะสาธิตวิธีการชำในน้ำเพื่อรอให้รากมาก่อนนะคะ ภาชนะที่เราเลือกก็เป็นภาชนะที่ไม่มีรูก้นกระถางหรือว่ารูข้างล่างนะคะ ใส่น้ำได้ เป็นแก้วหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำราวๆครึ่งแก้วค่ะ แช่กิ่งชบาที่เราเตรียมไว้ ลงไปได้เลยนะคะ น้ำก็เป็นน้ำสะอาดทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะ จะทำให้รากมาไวกว่า อันนี้คือเคล็ดลับเลย ถ้าตั้งวางไว้ในที่ร่มเนี่ย รากก็จะมาช้านะคะ เปลี่ยนน้ำทุก 1-2 อาทิตย์ค่ะ 1 เดือนต่อมานะคะ เมื่อกี้เราริดใบไปหมดนะคะ แต่ว่าใบอ่อนเริ่มออกมาพร้อมกับรากที่งอกออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ เพียงแค่ 1 เดือนรากมาเยอะแล้วนะคะ นกไม่ได้ทายาเร่งรากเพียงแค่แช่ไว้ในน้ำหรือว่าชำไว้ในน้ำเท่านั้นเองนะคะ สำหรับสายพันธุ์ชบา แต่ถ้าใครมีน้ำยาเร่งราก ทาน้ำยาเร่งรากก่อน ก็จะดีค่ะ รากจะมาไวนะคะ ใบที่ด่างๆ อันนั้นไม่ใช่โรคนะคะ แต่เป็นรอยของแมลงกัดกินค่ะ ก็เป็นปกตินะคะสำหรับใบชบานะคะ ก็จะมีแมลง มีหนอนนะคะ มีหนอนกินใบอย่างที่ทุกคนเห็นนะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเป็นตัวหนอนอยู่ข้างในนะคะ เมื่อเขากินใบเนี่ยเขาจะเอาใบมาห่อตัวเขานะคะ ใครเห็นตัวนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะ ให้เก็บออก ไม่งั้นเนี่ยเขาจะกัดกินใบจนแหว่งแล้วก็กินเยอะนะคะ นี่นะคะ เมื่อเป็นหนอนแบบนี้อีกไม่นานก็จะเป็นผีเสื้อนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงปลูกกันได้เลยค่ะ กระถางที่เลือกก็ไม่ควรเป็นกระถางที่ใหญ่เกินไปนะคะ มีรูระบายน้ำที่ก้นกระถาง รองด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ จะเป็นแห้งหรือจะเป็นแช่น้ำก็ได้นะคะ กาบมะพร้าวเพื่อให้น้ำไม่ขัง แล้วก็ลดโอกาสการเกิดการรากเน่า แล้วก็ไม่ให้ดินเนี่ยไหลออกจนหมดนะคะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูก ดินปลูกที่นกใช้ก็เป็นดินสวนทั่วไป ผสมใบก้ามปูนิดหน่อยค่ะ หรือจะเป็นดินปลูกต้นไม้ทั่วไปถุงละ 20 บาทก็ได้ ถ้าใครไม่มีใบก้ามปูนะคะ สำหรับชบาสามารถเติบโตได้กับดินแทบทุกชนิดค่ะ แต่ถ้าจะให้งามก็ใส่ปุ๋ยนิดนึงเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการลงปลูกหลังจากที่เราชำให้รากงอกในน้ำแล้วนะคะ หลังจากนี้ เราก็สามารถรดน้ำให้ชุ่มได้ทันทีนะคะ ช่วงที่เราลงปลูกใหม่ๆ ควรตั้งวางไว้ในที่ที่แดดไม่จัดมาก ช่วงเดือนแรกนะคะ รอให้รากเข้ายึดกับดินใหม่ก่อน ค่อยขยับเพิ่มแดดไปค่ะ หลังจากนี้นกก็จะรดน้ำให้ชุ่มไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูวิธีการรดน้ำ ตั้งวางไว้ในที่รำไรนะคะ รดน้ำทุกๆ 2 วันถึง 3 วันครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจาก 1 เดือน พยายามตั้งวางให้ที่ที่โดนแดดเยอะๆนิดนึงนะคะ จะทำให้ชบาเนี่ยโตเร็วนะคะ แล้วก็แตกกิ่งก้านสามารถออกดอกได้เร็ว เพราะว่าชบาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดหรือว่าแดดนะคะ ถ้าแดดน้อยก็จะโตช้าและไม่ค่อยออกดอกค่ะ ถ้าแดดเยอะๆดอกก็จะมาได้ตลอดทั้งปีนะคะ ง่ายมากๆสำหรับวิธีการปักชำชบานะคะ เพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปทำเพื่อขยายพันธุ์ เพิ่มจำนวน หรือจะทำเพื่อขยายพันธุ์เพื่อการขายก็ได้เช่นกันนะคะ ข้อดีของชบานะคะ โดยส่วนตัวนกคิดว่าเป็นไม้ที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปี มีให้เราเลือกสะสมสีดอกหลายสีนะคะ เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ง่าย ได้เห็นดอกแล้วก็สดชื่นนะคะ จัดเป็นไม้ประดับที่นิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ wichulada houseplant ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ